มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อแก้ยังไงครับ คือตอนนี้มีคนมาเขียนคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ บอกว่าเนี่ยโค้ชคะตอนนี้คนขายเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นมีคนจะซื้อเลย จะแก้ยังไงดีครับ อย่างแรกที่ผมจะบอกคุณคือ วางถุงกาวลงก่อนครับ คุณลองทบทวนสิ่งที่คุณพูดจริงหรือไม่จริง จริงเหรอฮะ มีแต่คนขายไม่มีคนซื้อครับ คนขายเยอะกว่าคนซื้อจริงเหรอครับ สมมุติว่าประเทศนี้มีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนตีตัวเลขกลมๆ และคุณขายอะไรอ่ะ สมมุติคุณขายสบู่ คุณคิดว่าจะมีคนขายสบู่ในประเทศนี้กี่คนฮะ แสนคนไหมไม่ต้องแสนล้านคนไหมไม่ต้องล้านห้าล้านคนไปเลยก็ได้ สมมติมีคนขายสบู่ในประเทศนี้ห้าล้านคน คุณคิดว่าเอาเจ็ดสิบล้านลบห้าล้านเหลือเท่าไหร่ หกสิบห้าล้านคน คุณจะพูดได้ไงว่ามีคนขายเยอะกว่าคนซื้อ เป็นไปไม่ได้ครับ คนซื้อเยอะกว่าคนขายเสมอ หรือว่าคุณเทียบนี้ก็ได้นะ คุณไม่เชื่อผมใช่ไหมคุณเทียบนี้ก็ได้ คุณเดินไปเคาะประตูซอยบ้านคุณหรือในหมู่บ้านคุณอะ เคาะทุกหลังแต่หลังแรกยันหลังสุดท้ายอะแล้วคุณดูว่าไอคนที่ขายของเหมือนคุณมีกี่คน สมมุติมันมีร้อยครัวเรือนนะ คุณลองไปถามดูว่ามีคนที่ขายสบู่เหมือนคุณอะกี่ครัวเรือน อย่างมากอาจจะสักสามครัวเรือนห้าครัวเรือนสามหลังห้าหลังนี่เก้าสิบห้าหลังแล้วครับ ดังนั้นไอ้คำพูดที่พูดแบบนี้ว่าเฮ้ยเอ่อ มีคนขายเยอะกว่าคนซื้อ มันเป็นคำพูดที่เรียกว่า limiting belief ฮะหรือเป็นความเชื่อที่สร้างข้อจำกัดให้กับตัวเอง แปลว่าอะไรครับ มันคือความเชื่อที่บอกโอเคฉันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าฉันเกิดมาในยุคที่คนขายเยอะกว่าคนซื้อและในเมื่อเออเออมันไม่ใช่ความผิดฉัน ฉันจึงปัดความรับผิดชอบจึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไร เพราะฉันทำอะไรไปยังไงคน ขายก็เยอะคนซื้อคนซื้อก็น้อยอยู่แล้ว นั้นจะทำอะไรไปคงไม่มีประโยชน์หรอก มันคือเอาเรื่องพูดง่ายคือคิดเอาสบายใจฮะคิดเอาสบายใจแล้วก็ปัดความรับผิดชอบออกไปแล้วฉันก็ไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าฉันทำอะไรไปก็ทำอะไรไม่ได้ คนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ครับ ผมจะบอกความลับจริง ๆ ให้ครับว่าจริงๆอะฮะ ไม่ใช่คนขายเยอะกว่าคนซื้อ หรือคนขายเยอะจนกระทั่งไม่มีคนซื้อ คนซื้อมีฮะ แต่ฟังให้ชัดนะครับ เขาแค่ไม่ซื้อคุณนะ คนซื้อสบู่มีฮะ หรือวันนี้คุณเป็นแม่ค้าสบู่ คุณก็เป็นลูกค้าสินค้าอื่นเหมือนกันถูกไหมวันนี้คุณเป็นแม่ค้าสบู่แต่คุณก็ซื้อนาฬิกา คุณก็ซื้อเสื้อ คุณก็ซื้อหลอดไฟ คุณก็ซื้อแก้วน้ำเหมือนกันถูกไหมวันนี้คุณเป็นแม่ค้าอย่างหนึ่งเนี่ยคุณก็คุณก็เป็นลูกค้าอย่างอื่นด้วย นั้นอย่าบอกว่าคนซื้อไม่มี คนซื้อมี แต่จุดที่คุณต้องถามกลับมาคือถามกลับมาที่ตัวเองว่า แล้วทำไมเขาไม่ซื้อเราวะ เราขาดอะไร เทคนิคการขายเราไม่เก่งหรือเปล่า สินค้าเรามีปัญหาหรือเปล่า วิธีการปิดการขายเราไม่ดีหรือเปล่า การทำการตลาดเราไม่ดีหรือเปล่า เรายังทำ TikTok ไม่เป็นไหม เราจำเป็นต้องยิง ad ไหม เราเป็นต้องสร้างตัวตนหรือเปล่า เราทำต้องทำ packaging ไหม เราจะต้องวางขายที่ไหน เราจะไปเจอลูกค้ายังไง เราจะปิดการขายยังไง เราจะเขียนโพสต์ขายยังไง นี่ต่างหากคือสิ่งที่คุณต้องคิด คุณอย่าไปปัดความรับผิดชอบว่าโอเค เอ่อเนื่องจากว่าลูกค้ามันเยอะเอ่อลูกค้ามันน้อยแล้วก็คนขายเยอะดังนั้นฉันจึงไม่ทำอะไรเพราะฉันทำอะไรไปมันก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้อยู่ดี คิดแบบนี้คือจบแล้วครับ คิดแบบนี้คือจบแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นมีคนโพสต์ว่าทำอะไรไปก็มีประโยชน์ เพราะคนขายเยอะคนซื้อเอาคลิปนี้ไปแปะให้เขาดูครับผมทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการขายวิธีการตลาดวิธีการปิดการขายวิธีการเขียนโพสต์ขาย พันสองพันวิดีโอนะ ทั้ง TikTok ก็มีทั้งเอ่อ YouTube ก็มีทั้ง Facebook ก็มีคุณไปดูเลยฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูไปศึกษาดูเลยครับ แต่เดี๋ยวผมอยากให้คุณมองย้อนกลับมาหาตัวเองแล้วก็บอกถามตัวเองว่าไอ้ที่ฉันขายไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ไม่มีคนซื้อนะมีแต่เขาไปซื้อคนอื่น แล้วทำยังไงเขามาซื้อกับฉันฉันต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ให้มันดีขึ้นครับ คิดแบบนี้แล้วไปศึกษาหาความรู้แล้วคุณจะขายดีขึ้นนะ